ปากมันห้อยโดนลมโพด ปากมันขาว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกหมูใส่หน่อไม้กินค่ะพี่น้อง มากินหมกหมูใส่หน่อไม้นำกันเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องเฮาก็มีหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เฮาก็อูใส่น้ำยานางแล้วเนาะค่ะ ก็มีหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง ใส่หมูสามชั้นค่ะ ผักเฮาก็มีใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้อง ผักอีตู่กับต้นหอมค่ะ อันนี้เฮาก็จะตำพริกใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดค่ะ นี่จะเป็นข้าวเบียร์เนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันค่ะ เฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่เฮาก็อุใส่น้ำยานางเนาะค่ะพี่น้อง เฮาอุใส่น้ำยานางนำ ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ เราจะใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้อง จั่งแซ่บ เราก็ใส่นี่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้เราจะตำพริก ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ข้าวเบียร์ลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่คนมักแล้วค่ะ มักเหนียวหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะ เราก็ปรุงเครื่องเลยค่ะพี่น้อง รสดี ใส่ผงชูรสค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เต็มซ้ำอีกแล้วค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากติดลิขสิทธิ์อยู่นี่ <laughs> จิ้มรสชาติเนาะค่ะพี่น้อง เติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะพี่น้อง มันจืด เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง พอดีแล้วค่ะ บัดนี้เฮามาหมกเนาะค่ะ เฮาก็มาห่อเนาะค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เอาไปนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจังมากินนำกันอีกเพียงนึงเนาะค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องหมกหมูใส่หน่อไม้แซ่บๆหอมๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันค่ะวันนี้ได้หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมูสามสันที่เฮาเฮ็ดละค่ะหมกสุกแล้วก็มากินเนาะค่ะพี่น้องวันนี้มากินนอกบ้านอีกแล้วค่ะพี่น้องกินอยู่บ้านบ่ได้เสียงเพลงเสียงดังเนาะค่ะพี่น้อง เสียงเพลงเสียงดังแห้ง มาค่ะพี่น้องมากินนำกันหมกหมูแซ่บๆค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามสันพี่น้องเอ้ยหอมหอมค่ะ นะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันค่ะ กินใส่ใบตองนี่ล่ะ จะไม่
นี่แหละ
หน่อไม้ใส่หมู กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว้าวพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องวันนี้กินหมกหมูใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง มาหาบรรยากาศกินคือเก่าค่ะพี่น้องกินอยู่บ้านบ่ได้พี่น้องเสียงเพลงมันเสียงดังเนาะค่ะ
กินแถวหนองคูพี่น้อง
เสียงเพลงแห้งแห้งพี่น้อง บรรยากาศข้างล่างเป็นหนองน้ำค่ะพี่น้อง
หนองน้ำหนองบัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้ใบเขากันนะพี่น้องใบเขาให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินกัน ผักก็มีผักติ้วพี่น้องมาประดับ <laughs> ก็มีผักสิกินข้าว กินกับผักติ้วอีกละกระแซบคือเก่า นี่ใบเขาให้เจ้าที่ทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ้าที่เจ้าทางกินข้าวเด้อ
เด้อพี่น้อง
มาพี่น้องค่ะมากินนำกันค่ะวันนี้ กินกับข้าวเหนียวค่ะอันนี้กินกับข้าวเจ้ามันว่าคือกัน
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเลย หอม
กับผักติ๋ว
หน่อไม้ของแซ่บพี่น้อง
พอมีผักกับเอามาประดับซื่อๆเลยค่ะพี่น้อง ผักติ๋วต้องกินกับลาบครับ มาคุยนำกันค่ะพี่น้อง กับหน่อไม้เหนียว
อืม
หน่อไม้สดพี่น้องหน่อไม้จาก
กินดีๆหรอก
ทุ่งนาเอามาจากทุ่งนา มันกรอบพี่น้อง กรอบหอมดีครับ ค่ะพี่น้อง
กินกับข้าวแซ่บ พี่น้อง เรื่องนี้ดีหรอกนั่งข้างหลังอ่ะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกัน
ใส่หมูหน่อยหนึ่ง
แล้วก็เยอะ บัวหลายหลายค่ะพี่น้องอยู่ข้าง นี่กินเราจะไปหางมหอยสหาบัวซะดอก นัวนัวค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ได้หยังกินน้อค่ะ
เด้อพี่น้องแซ่บๆ ทำใหญ่ๆมันจะแซ่บ
เด้อค่ะ
หอมนี่ก็หอมเนี่ย ผักติ๋ว
กับลาบ
เปรี้ยวๆหน่อย
ต้มผักติ๋ว แกงใส่ปลา ซุปกระแซ่บ ซุปใส่หัวหอย นี่ขนมเลยเหรอ
ค่อยใส่ขึ้น มันก็ดืด โอ้
นี่หากินแต่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บมันกรอบดี แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนัวนัว
อืม
หมกสองห่อใหญ่ๆเลย
พี่น้อง แซ่บ
หน่อไม้มันกรอบดีเนาะ
อืม
หน่อไม้ทงหน้าพี่น้องไปซับมา ครั้งแรกว่าจะซุปละ เลยเปลี่ยนใจค่ะพี่น้องเห็นหมูในตู้ซื้อหมูมาหมู่บ้าน ก็เลยโมกเอาเลย
หมกก็แซ่บ ซุปมันเหลือมันบ่
ว่าจะได้กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง พาไปเกือบ5 โมง 5 โมงเช้าข้าวเช้า
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยกินคำใหญ่ๆมันแซ่บ
แซ่บค่ะพี่น้อง ครับอีหลีอ้อเหรอ อีกทำยังไงพี่น้องเอ้ย
หมู
ผักเนี่ยมาประดับเพื่อพี่น้อง
มันบ่เข้ากัน มันเปรี้ยว
ผักอันนี้ต้องกินกับลาบ บ่มีผัก
นั่งเล่นดีๆนั่งลง
นั่งนั่ง
หนูจะกินอะไร
ผุนปลายผุนโลกปลายผุนเออปลายผุน
กัดกัด กัด นี่พาดื่มมาด้วย มาเหลาหัวใหม่เหมือนกันนะลูกเนาะ
<laughs> ฝีมือแม่นี่แหละ
ไม่ต้องเสียตังค์นะ
ฝีมือแม่ตัดให้นี่แหละ
เอาเอา
บ่ต้องเสียเงิน
มากินแล้วพี่น้อง จะหมดแล้ว เอาใจคำหนึ่งน้อง แซ่บ คำสุดท้าย ว้าว ว้าว หมดแล้ว
ครับ
หมดแล้ว
พี่น้องแซ่บแฮงหมดถาดอีกแล้วค่ะ สองห่อบักใหญ่พี่น้อง เฮ็ดสองหมกใหญ่ๆ เมื่อซ้ำ แซ่บค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้า
เกลือ